มาเด้อ ช่วงนี้ก็จะเข้าป่าตึงวันนะเจ้า เป๋นช่วงตี้ก่ำลังหาสตางค์นะเจ้า อย่างตี้บอกมาอยู่นี่ 10 กว่าปี๋ เพิ่งมาดื้อเอาปี๋นี้ละเจ้า เพิ่งมาดื้อเอาเข้าป่าปี๋นี้เนาะ แต่หันสตางค์นักขนาดนะเจ้า แม่ใหญ่แมวก็เลยลุยป่าตึงวันเนาะ เปื้อนถามว่ามาคนเดียวบ่กั๋วกา บ่กั๋วนะเจ้า เพราะป่าตี้นี่โล่งๆ แล้วก็ความปลอดภัยสูงมากนะเจ้า ก็เลยบ่กั๋วเนาะ มาพอหนาวตลอดทั้งปี๋ เฮาได้มาอย่างอี้เฮาก็ชอบนะเจ้า หน้าฮ้อนจะมีแค่บ่กี่เดือนนะเจ้า เดี๋ยวเดือนหน้า บ่าเดี่ยวนี้ก็เริ่มหนาวแล้วนะเจ้า ช่วงนี้จะเข้าป่าตึงวันเลยนะเจ้า มา นี่คืออุปกรณ์ตี้แม่ใหญ่แมวเตรียม ตวยแมวมาผ่อนะเจ้า ว่าป่าโล่งๆ จะอี้จะ อันบลูเบอร์รี่จะดกขนาดไหนนะเจ้า มาผ่อกั๋นเด้อ ป่าโล่งๆ งามๆ นะเจ้า หน่วยบลูเบอร์รี่ก็ดกดก บ่าเดี่ยวนี้ก็เริ่มจะหน่วยบลูเบอร์รี่สุกเกินนะเจ้า พอมันสุกเกินมันก็เริ่มจะเละแล้วนะเจ้า ก็แต่ว่าตวยเฮามาผ่อว่า มันจะดกขนาดไหนเด้อ แอ่วผ่อป่าก่อนนะเจ้า เดี๋ยวจะมาผ่อ ดึงหื้อใก้ๆ เปื้อหื้อเปื้อนเฮาได้ผ่อได้หันกั๋นนะเจ้า นี่นะเจ้า เริ่มจะ เพราะว่ามันสุกหมดแล้วนะเจ้า มันสุกมาเมินแล้ว มันก็เริ่มจะเละแล้วนะเจ้า พอเฮาตัก เฮาก็ต้องก้อยๆ ตัก โอ้ย ดกขนาดนะเจ้า ตี้หล่นพ่องแล้วก็มี ถ้าขยันนี่นะเจ้า มาผ่อว่า เอ้ย ก๋านหาสตางค์ตี้นี่มันง่ายขนาดไหนนะเจ้า ถ้าเป๋นช่วงหน้าฮ้อนนี่หาสตางค์ไปตังใดก็คือตังค์ทั้งหมดนะเจ้า วันนี้มาเก็บบลูเบอร์รี่ พรุ่งนี้ก็ไปเก็บเห็ดเหลืองนะเจ้า เห็ดเหลือง เห็ดผึ้งหวานนะเจ้า เดี๋ยวจะเอาแต่ละคลิปตี้มาเข้าป่ามาหื้อเปื้อนๆ เฮาได้ผ่อได้หันกั๋น ช่วงนี้แม่ใหญ่แมวยุ่งๆ อย่างอี้นะเจ้า อย่างตี้บอกเข้าป่าเกือบจะตึงวันเนาะ อันนี้ก็ ถ้าเฮาตักได้จะอี้ ถ้าเฮาบ่ทำความสะอาดด้วยมือนะเจ้า ถ้าเฮาบ่ใจ๊มือร่อนนะเจ้า ถ้ามันได้เยอะ เฮาก็ใจ๊เครื่องทำความสะอาดเอานะเจ้า เปิ้นมีเครื่องดูดใบดูดอันนี้ออกเนาะ เป๋นใจ๊เครื่องดูดฝุ่นนี่แหละเจ้า มาต่อกับไอ้ตั๋วกรองมันนะเจ้า แล้วเฮาก็ใจ๊เครื่องดูดฝุ่นนี่ทำความสะอาดนะเจ้า นี่เด้อ ดกๆ เฮาก็ตักแป๊บเดียวมันก็ได้เกือบจะเต็มถังแล้วนะเจ้า ช่วงนี้ก็เลยบ่ค่อยได้มีเวลามาเจอกับเปื้อนกับฝูงเฮากั๋นเนาะ ก็ขอบคุณนะเจ้า ตี้ FC ของเฮายังถามหาแมวอยู่นะเจ้า